เก็บ เก็บเอาเร็ว หยิบเอา เออ พอแล้ว เอาแค่นี้แหละ ขอบคุณนะครับ คุณอานะครับ คุณอาเล็กนะครับ จากปทุมนะครับ เอา จะไปไหนแล้วน่ะ เมย์ หยิบเสร็จแล้วจะไปไหน เมย์จ๋า จะเอาไปไหนแล้ว จะเอาไปให้ใครนั่น ฮะ หนูจะเอาไปให้ใครนั่นลูก เมย์ มา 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 หนูจะเอาไปให้ใคร ฮะ เอา เอา ดูสิคุณอา เมย์จ๋า จะไปไหนน่ะ เมย์ หนูจะไปไหนน่ะ ฮะ ไปจริงด้วยครับ จะเอาไปให้ใคร จะเอาไปฝากใครนั่น ขอบคุณคุณอานะครับ จากปทุมนะครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว